ชีวิตในแต่ละวันถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วนะทุกคนก็คือทำงานตั้งแต่เช้ายันนอนเลยค่ะ พอกำลังจะออกไปออฟฟิศนะคะ แล้วมีประชุมนัดสำคัญด้วย ก็มีเด็กจ้องจะตามค่ะซาเนียเขาเป็นเด็กที่มีเซนส์มากๆเลยนะคะ จ้องจะตามแล้วตามได้สำเร็จทุกทีเลย ทุกคนไม่รู้ว่าเขาอะเอาตาหลังมองหรือไงเราก็พยายามจะแอบแล้วนะคะ แบกของเล่นไปเต็มเลยค่ะ ไปก็ไม่ได้เจอแม่นะ แม่ขึ้นประชุมนางก็นั่งเล่นอยู่ในห้องของแม่นะคะ แต่ก็ขอให้ได้ตามนะคะ กลับมาจากเที่ยวก็ลุยงานรัวๆเลยค่ะ ลุยงานกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดปีใหม่ให้กับพนักงานที่เขาใหญ่ค่ะปีนี้ เราก็เลยต้องรีบเคลียร์บริษัทแล้วก็รีบปิดนะคะ ปีนี้ปิดเร็วมากๆค่ะ เพราะว่าเราจะไปบ้านสวนกันไปเนรมิตบ้านสวนเป็นที่เขาดาวของเราค่ะทุกคน วันนี้มีประชุมสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าแม่กำลังจะเปิดโรงงานผลิตใหม่อีกหนึ่งโรงงานนั่นก็คือโรงพิมพ์กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็สื่อพิมพ์ทุกชนิดนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้บริการนะ ยินดีเลยนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนี้โรงงานก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าปีปีหนึ่งตัวเองใช้กล่องบรรจุภัณฑ์หลายล้านกล่องมากๆเลย ก็เลยทำเองซะเลย แล้วก็รับผลิตให้กับแบรนด์ต่างๆ ทั่วประเทศด้วยนะคะ ต้องขยันทำงานหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าลูกเยอะมากๆเลย ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ